สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดข้อมูลจริงสัญชาติ เมฆรามา หลังคนฮือฮาที่มดดำพูด หลายคนฮือฮามีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง กับประเด็นที่มดดำคชาภาเผยในรายการแฉ เทปประจำวันที่ 30 มีนาคม 66 ว่า เรื่องเด่นเย็นนี้ได้เผยว่าเจ้าตัวเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย จนได้รับสัญชาติไทยไม่ใช่คนไทย และได้รู้จักกับนักกฎหมายระดับสูงในเมืองไทยอีกหลายคน และได้รับสัญชาติไทยเหมือนกลุ่มนายทุนจีนสีเทาอีกหลายคน หยาดทิพย์อาจไม่รู้เรื่องที่เมฆเป็นคนต่างด้าวเพราะตำรวจบอกมาอย่างนั้น ล่าสุด 4 เมษายน 66 พบว่าเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D โพสต์บอกว่า คือเรื่องเมฆผู้ประกาศข่าวช่อง 3 เนี่ย อ่านข่าวผิดไปพูดว่าเมฆอะจีนเทา เมฆเกิดโรงพยาบาลรามาเรียนอยู่บดินทร์ 2 FC ทักว่าบดินทร์ 1 จบม.รังสิต พูดไทยชัดแจ๋ว แฟนเก่าชื่อณริชา เจอกันสมัยเรียนม.รังสิต เมฆคนไทย 100% ครับ เมฆมีป๊าคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ ไอ้ข่าวที่ออกออกไป มันก็มั่วๆแหละ คุณมดดำ มันก็อ่านตามข่าวที่ผู้ประกาศข่าวเข้าใจผิดในตอนแรก ตำรวจแถลงผลการปฏิบัติการเหนือเมฆแจ้งเรื่องสัญชาติ ทั้งนี้ย้อนไปวันที่ 31 มีนาคม 2566 กองบัญชาการตำรวจสอบสวนสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บช.สอท. เมืองทองธานี พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชา ผบช.สอท. พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ คำชำนาญ พลตำรวจตรีอำนาจ ไตรพจน์ รองผบช.สอท. พลตำรวจตรีณัฐกร ประภายน ผบก.สอท. 2 พลตำรวจตรีชัด ปัณฑการ คล้ายคลึง ผบก.สอท. 1 และพันตำรวจเอกเดชรพี คงดี รองผบก.ตอท. ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติเหนือเมฆ หลังนำหมายค้น 15 หมายเข้าค้น 17 จุด จับกุมผู้ต้องหา 9 ราย ได้รายงานเรื่องสัญชาติเผยว่าสัญชาติของนายรามาเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นคนไทย เนื่องจากตอนที่เข้าค้นบ้านมารดาของผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนไทยยืนยันว่านายรามาเกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี จึงตั้งชื่อว่านายรามา แต่ยอมรับว่าบิดาเป็นคนจีน ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ